ตัวเครื่องสีทอง Desert Gold สวยมาก นี่คือ HONOR 400 5G หลังใช้งาน 1 เดือน ชอบและก็ไม่ชอบอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อย่างแรกเลยนะที่ชอบก็คือให้กล้องหลังมาความละเอียดเยอะมากคือ 200 ล้านพิกเซลนะ Ultra Clear AI มีทั้งกันสั่น OIS และก็ EIS ถ่ายสวย ถ่ายคม และก็ถ่ายสนุกมาก กล้องอีกตัวนะจะเป็นกล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล และก็กล้องหน้านะ 50 ล้านพิกเซล ถือว่าให้มาเยอะมาก ทุกคนดูนี่นะ หน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็น AMOLED สว่างพีคสุดคือ 5,000 nit ใช้งานกลางแจ้งกันได้สบาย แบต 6,000 มิลลิแอมป์นะเป็นซิลิคอนคาร์บอนคืออึดเวอร์ ฟีเจอร์ AI ที่ชอบมากเลยนะก็คือ Advanced AI Image to Video แค่เราถ่ายภาพนิ่งใช่ป่ะ เราก็ใช้ฟังก์ชันนี้นะ เปลี่ยนเป็นวิดีโอได้ง่ายๆเลย คือทำออกมาได้สมจริงและก็เนียนด้วย และก็ที่ชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวเครื่องของเขาเนี่ยกันน้ำได้ระดับ IP66 คือสามารถกันน้ำกระเซ็น กันฝุ่น และก็กันละอองน้ำได้ มาถึงสิ่งที่จะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่ใช่ซะทีเดียว คือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่มีกล้องเทเลมาให้นะ แต่ว่าเขามีกล้องหลักที่ความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซลใช่ป่ะ อันนี้คือใช้แทนกล้องเทเลได้เลย สามารถซูมได้คม เพราะว่าเขามี Advanced AI Super Zoom เนี่ยเข้ามาช่วย ทุกคนดูด้วยนะ คือซูม 15 เท่า และก็ 30 เท่า ภาพก็ยังคม สรุปเลยนะ ถ้าอยากได้มือถือที่มีฟีเจอร์ครบเครื่อง ราคาระดับกลาง และก็มี AI คือแต่งรูปได้เยอะมาก รุ่นนี้คือใช่เลย